หนึ่งสองสามฝันดีฝันดี double ฝันดี double แล้วฝันดี double 3 2 1
ทำอะไรกันครับทำอะไรครับ
จุ๊บแบบ double อุ้ย
5
3 2 1
ขโมยจุ๊บแบบ double
ทำได้แค่ยิ้มเจือนฉันมันไม่ได้คิดอะไรกับเธอเป็นได้แค่เพื่อนเตือนตัวเองอย่าไปหวั่นไหวอย่าเพ้อ อย่าฝันไปกว่านี้เลย ทำได้แค่ยิ้มเจือนเจือน
เฮ้ยเจ๊
ไม่เห็น
กำลังสบายเลยล่ะ
ไม่เป็นชุดเลย
เล่นแล้ว
ที่ได้ฟังเรื่องเธอ ว่าเธอนั้นได้เจอกับใครที่น่าสนใจ
ถ่าย MV ใหม่ล่าสุดแกะกล่องเร็วๆนี้ได้เจอกัน ดูนะคะว่ามันจะมันฟินเร่าร้อนขนาดไหนด้วย costume เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆทำดีมากทุกคนค่ะไม่ได้เพจนางอวยค่ะแต่อวยเองค่ะทุกคนค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรอะ <laughs> ทำอะไรกัน
1 2 3เฮ้ย
เอ้า เอ้ย
อยากกินข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวอยากกินอะไร อยากกินอะไร
อยากกิน อะไรก็ได้ครับตอนนี้อยากกินน้ำอย่างเดียวเลย
หนูอยากกินพิซซ่า
อะไรนะ
อยากกินพิซซ่า
พิซซ่า
ไม่มี
สวยท่านี้เลยท่านี้เลยแม่พร้อมนะครับมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเท่ๆนี่ พอถึงจึงมากเท่ได้ครับ แล้วไปอยู่กับนู้นเลยครับ
สวัสดีครับผมแทนภาชจีนันท์นะครับผมจากวง UPTALE นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเพลงยิ้มเจื่อนๆนะครับผมท่อนฮุกมาเริ่มเลยโอเค ก็ท่าแรกนะครับก็จะเป็นทำได้มันจะร้องว่าทำได้แค่ยิ้มทำได้แค่ยิ้ม
มันทำแต่ละอย่าง อะไรติดฟันอะ อะไรติดฟัน
ใช่ครับต้องติดที่ฟัน
ขอบคุณค่ะ
ได้นะ อะไรนะแม่ ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมเมื่อกี้
เที่ยงคืนแล้วค่ะ
ฮะจริงเหรอ
เที่ยงคืนแล้วเป็นไง
เที่ยงคืนแล้วเหรอ
เที่ยงคืนเราทำอะไร
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเราตีเทนนิสค่ะ
ใครเขานอนกัน
เพราะเรา
คนที่ยิ้มเจื่อนๆเขาไม่นอนกันหรอก
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้กลับ
ซีนสุดท้ายแล้ว
ตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงคืน I love my job I love my job I love my job Love my job ไหม
Yeah, we love my job.
อย่าลืมไปยิ้มเจื่อนๆพวกเรานะคะ พวกเราตั้งใจทำมากเลยนะ ติดตามพวกหนูด้วยนะคะ ฝากวง UPTALE ด้วยนะคะทุกคน
ต่อ
ฝากเพลงยิ้มเจื่อนด้วยนะคะ พวกเราเต็มที่กันมากๆเลย
อย่าคิดอินเกินเพื่อนเลย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
โอเคโอ้